สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโอจะมาแนะนำเทคนิคการแปรงฟันให้ลูก ปกติแปรงฟันให้ลูกค่ะ เราก็จะแปรงฟันเหมือนแปรงฟันให้ตัวเราเองก็คือสองครั้งต่อวัน เช้าและก่อนนอน ถ้าเป็นตอนเช้าค่ะ หมอโอจะให้น้องแปรงเอง เพราะว่าเหมือนน้องแอปเนี่ยอายุประมาณสี่ขวบ ก็จะสามารถแปรงได้ด้วยตนเองแล้ว อีกอย่างนะคือส่วนใหญ่พ่อแม่หมอโอเชื่อว่าส่วนใหญ่ตอนเช้าก็จะเป็นช่วงที่ต้องรีบไปทำงาน ถ้าน้องโตพอนะคะ ก็คือเขามีพัฒนาการของมือ ก็ให้เขาแปรงเองก็ได้ค่ะตอนเช้า แล้วก็พอตอนก่อนนอน ถ้าก่อนนอนเนี่ยหมอโอคิดว่าเราน่าจะพอมีเวลา แนะนำว่าเราควรจะแปรงให้ลูกดีกว่าค่ะ ก็คือใช้เทคนิคก็ให้นอนลงแล้วก็แปรงให้ หมอโอเคยสอนเทคนิคนี้ไว้ในคลิปแรกๆ ยังไงติดตามดูกันนะคะ การแปรงฟันให้ลูก พอเราแปรงแล้วก่อนนอน แนะนำเลยค่ะว่างดดื่มน้ำครึ่งชั่วโมงหลังแปรงฟัน และไม่ควรให้ทานนมนะคะ คือหลังจากแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ควรให้ลูกทานอะไรอีก ก็คือให้แปรงเสร็จแล้วก็เข้านอนได้เลย เพื่อให้ฟลูออไรด์เนี่ยเคลือบช่องปากเอาไว้ เทคนิคง่ายๆแค่นี้ค่ะ แปรงวันละสองครั้ง และก่อนนอน ห้ามทานอะไรหลังแปรงฟันค่ะ แค่นี้น้องก็จะลดการเกิดฟันผุได้ดีเลยค่ะ ยังไงถ้ามีใครมีคำถามก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พบกับเคล็ดลับดีๆได้ที่รักฟันวันละหนึ่งนาทีบายหมอโอค่ะ วันนี้หมอโอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ